Sunday Talent Talk.
ชวนคุยเน้นๆ ประเด็นมันๆ
ในฐานะที่เราเป็น po เนี่ยคิดว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง soft skill ไปแล้วนะคิดว่าเราต้องมี skill อย่างอื่นไหมครับนอกจาก soft skill พวก hard skill อะไรพวกเนี้ย
อ่าเป็นส่วนนั้นจริงๆก็มีครับส่วนนั้นที่จะเป็นหลักๆคืออ่าการทำ analytic data ละกันเอา data อย่างที่บอกคือเราเราเรียนรู้จาก
อ๋อ
feedback loop เนาะทีนี้การที่เรามี data มาเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันมีประโยชน์ครับมันก็จะมีทั้งเอ่อเอามาทำ visualize ว่าให้มันเห็นภาพง่ายขึ้นเห็นเทรนด์ว่ามันกำลังขึ้นนะหรือว่าเอา
อืม อ๋อ โอเค
Data เกี่ยวกับการทำ query เอส คิว แอล ต่างๆอะไรเงี้ยก็ก็มีประโยชน์หรือบางที่ใช้ Tableau อะไรเงี้ยก็
อืม
พวกพวก skill พวกนี้มันก็ก็จำเป็นมันจะช่วยทำให้เราวิเคราะห์ Data ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเพราะว่า
ครับ
บางทีบางอย่างจะใช้ Google Sheets ใช้สูตร Excel อย่างเดียวมันก็มันก็ไม่ทันมันก็ Data มันไม่ไม่ไม่ลึกพออะไรเงี้ย
อืมแล้ว skill ที่เราเคยทำสมัยที่เป็น developers เนี่ยเรานำได้นำมาประยุกต์ใช้ในในตอนที่เราทำงานเป็น product owner ด้วยไหมครับ
อ่ามีครับหลายๆอย่างจริงๆเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วล่ะก็มีเรื่อง
อยาก อยากทราบ
Excel เนาะแต่ว่าจริงๆที่มาทำเยอะๆจริงๆเนี่ยมันทำที่นี่
อ๋อ ครับ
ตอนตอนทำ Data
อ๋อ
หรือว่าอ่าที่จะใช้เยอะๆอีกอันหนึงก็เป็นพวกอ่าทำ reporting ครับ เอส คิว แอล Query Data
อืม
Grafana ดู
อืม
Data ดู Customer Behavior ครับดู
อ๋อ
Trend Booking Trend การขายการใช้งานของ User ครับก็
ครับ
พวกนี้มันจะมาช่วยให้เราเขียนฟีเจอร์ได้เช่นแบบเออวันหนึ่งเราเหมือนกับว่า user เราอาจจะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่า Product เรามันทำงานระบบเราอาจจะทำงานช้าลงโดยที่เราให้ require feature อัดเข้าไปเยอะจนระบบมันเริ่มมีความหน่วง
อืม
ก็ก็นี้ก็เป็นหนึ่งในการเขียน Product ว่าเออเราอยากได้ Product ที่มันเร็วหรือมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
feedback
Sunday Talent Talk.
ชวนคุยเน้นๆ ประเด็นมันๆ